ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยเม็ก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอห้วยเม็ก ได้จัดการศึกษาประกอบไปด้วยการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ภายใต้วิสัยทัศน์ จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแก่ประชาชนทุกช่วงวัย ให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของกศน.อำเภอห้วยเม็ก สานความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอห้วยเม็ก มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ โดยมีนางศิริรัตน์ยานบุญ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงาน สอง กลุ่มงานการจัดการศึกษานอกระบบ โดยมีนางรัชนีเสรพล ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงาน สาม กลุ่มงานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีนายสุภพงษ์ภูต้องใจ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงาน และ สี่ กลุ่มงานภาคีเครือข่าย และกิจการพิเศษ โดยมีนายอภิชาติโยศรีดา ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงาน กศน.อำเภอห้วยเม็ก ภายใต้การบริหารงานโดยนางเกษรัตน์ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยเม็ก มีข้าราชการครูหนึ่งคน พนักงานห้องสมุดหนึ่งคน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนสองคน ครูกศน.ตำบลสิบห้าคน นักจัดการงานทั่วไปหนึ่งคน ครูศูนย์การเรียนชุมชนหนึ่งคน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลหนึ่งคน บรรณารักษ์อัตราจ้างหนึ่งคน และพนักงานบริการหนึ่งคน รวมจำนวนบุคลากร ยี่สิบสี่ คน กศน.อำเภอห้วยเม็ก จัดการศึกษาโดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐาน โดยมีกศน.ตำบลเก้าแห่ง ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กศน.ตำบลห้วยเม็ก สอง กศน.ตำบลกุดโดน สาม กศน.ตำบลคำเหมิดแก้ว สี่ กศน.ตำบลโนนสะอาด ห้า กศน.ตำบลบึงนาเรียง หก กศน.ตำบลหัวหิน เจ็ด กศน.ตำบลคำใหญ่ แปด กศน.ตำบลพิมูล และ เก้า กศน.ตำบลทรายทอง กศน.อำเภอห้วยเม็ก รับสมัครนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสิบเจ็ด คน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด คน กศน.อำเภอห้วยเม็กได้ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาหลากหลายรูปแบบ โดยครูลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาแต่ละตำบล มีเครือข่ายช่วยประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา มีการประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ โดยใช้ Facebook Fanpage ไลน์ และเว็บไซต์กศน.อำเภอห้วยเม็ก อีกทั้งยังมีอาสาสมัครกศน.ช่วยประสานงานกับนักศึกษาในพื้นที่ ขั้นตอนการรับสมัครนักศึกษาลงทะเบียนเรียนมีดังนี้ รับสมัครนักศึกษาโดยครูกศน.ตำบลเก้าแห่ง มีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานการรับสมัคร โดยมีคณะกรรมการตรวจสอบหลักฐาน เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนนักศึกษาสายสามัญในระบบ ไอ ที ดับเบิลยู ครูตรวจสอบความถูกต้อง และพิมพ์แบบจัดตั้งกลุ่มเสนอผู้บริหารสถานศึกษาอนุมัติ การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการประถมนิเทศนักศึกษา และประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมี สาม รูปแบบ การพบกลุ่มนักศึกษาที่กศน.ตำบลออนไซต์ การสอนในรูปแบบออนไลน์ และการเยี่ยมบ้านนักศึกษารายบุคคล on hand กศน.อำเภอห้วยเม็กได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการเรียนรู้สู้ภัยไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง โครงการอบรมคุณธรรมนักศึกษา สาม โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ สี่ โครงการพัฒนายกผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็น เน็ต ห้า โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาค หก โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ เจ็ด โครงการเศรษฐกิจพอเพียง แปด โครงการกศน.ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด และ เก้า โครงการแข่งขันกีฬากศน.เกม กศน.อำเภอห้วยเม็กได้ดำเนินการวัดและประเมินผลนักศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ได้ดำเนินการสอบเก็บคะแนนกลางภาค ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต และการสอบปลายภาค กศน.อำเภอห้วยเม็ก มีการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ซึ่งเพิ่มจากภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดสองห้า และมีการยกระดับผลสัมฤทธิ์การเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยคะแนนร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งสาม ผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายชั้นสูงของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเพิ่มจากภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดหกสอง กศน.อำเภอห้วยเม็ก ขอขอบคุณค่ะ